ได้ปืนแล้ว
มอนะมันว่ายังไงกันวะ
มันด่ายากนะ
มันด่าว่าอะไรนะ
มันด่าไอ้เหี้ยมัน
อ่าโท
ไปล้างบ้านล้างบ้านช่วย
กากให้มันนะ
อันยัง
หาดาวคนอื่นปัญญา
เราบ่ได้เอาอันนั้นมาโคโนมาถูกไหม
น้องทำไมน้องปัญญาอ่อนจัง
พบศัตรูแล้ว ของอยู่นี่
ยิงมันได้ไหมถึงบาท
ปิ้งไว้ เดี๋ยวเขาน่ะปิ้งมาเมื่อกี้
ถึงบาทมันบ้างตายเลยไว้มันซ้ำ
ขอบคุณนะ กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
หา เอ ดับเบิลยู เจออย่างวันนี้มาเด้อ
แตก
โอ้ เอ ดับเบิลยู หายากชิบหายไปตายเลย
ขอของหน่อย
มันยามเจะอยากเล่นบ่ได้มี
ใช้อาวุธ
พบศัตรูแล้ว
มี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 ตัวมีตัวมีตัว
ใช่ปะ
อย่าหาวน้องอย่าหาวคุณน่ะคุณเขาไปเห็นมันหรอก
ขอของหน่อย
มันอยู่ในตู้แล้วมั้ง
ยิงซอยได้นะใครมันจะไปยิงซอยได้อยู่ในในในข้าง
Double kill.
ยังว่ายิงดาวมันคือคือบริคิววะ
มันชุบตัวเองไง เอ๊ะ ระวังมันดินะ
โอ้ชิตายอะไรน่ะ
อืมสูบได้สัก เอ้าไปใช่ปะ
เอาแตกเลย
มันไปใช่ปะ
เดี๋ยววะ
ศัตรูล้มอยู่ตรงนี้ Triple kill.
เสียงดีจังวะ
เสียง TikTok เลยฟังได้แหละนี่ฟังได้
นี้แหละนะ
ส่วนเรือสหาวันนี้กำลังข้างเนาะ
หนังน่ะสิตายนะ
ยิงมันนะแม่ฉีดพี่สั่งอันนี้โอ้เบื่อดิ
ขอไอซ์วอลหน่อย
ตายนะ
ละลายโตพอกันนะแม
ยาว
่
เป็นคนกากเนี่ย
มันละลายเลยเบิ่งมันแลนโทมสิว่าไปช่างมันจริงตัวยิงช่างตัวผู้ชายโอ้ยอยากไปไวเนาะเอาแล้วนะ
ในประตูฮะเจ็บนักแล้วตอนนะฮะเอาแล้วไหมทางกำแพงฮะ
หัวหัวหัว
เอามา
ขอของหน่อย
เอ้า ยิงสื่อขึ้นก็โตหัวมันโอ้เรียกว่าหมูโอ้จีนจะมึงเอามาอย่างในตัวละครผู้หญิงก็เดียวหมูโย
Team Wipeout.
ไม่ใช่แน่นี่ก็ได้ เดี๋ยวมันเฮ็ดโลดหัวแตกอย่างเงี้ยโอ้จะเอามาไม่ใช่ตัวละครผู้หญิงแต่งตัวคือกันเบื่อดิจีพี่ช่าง
อ่า
ไปที่คลังแสง
เจ้าก็เรียกว่าหมูได้ยืนยิงมันเมื่อกี้นี้โยเจ้าก็ย่างว่าโดนเลยสื่อขึ้นไปตัวหัวลีน
ไปแล้วบัด
จ้า
บ่ได้มีเรียนนี่เด้อ
มันมียานะเขามีอยู่เหรียญเอ้ยห้ามแต่แต่คองเว้ยคิวก็บ่ได้แถมมาให้หมูตายอีกบักน่าอันนี้ต้นเกมก็ด่าเจ้าอีกร้อนบ่เอ้ยคนทางไหนยิงมันไหมแชร์มาตู่สุบเลยนะจะได้ เอ ดับเบิลยู ไปเอา เอ ดับเบิลยู ได้บ่วะ
ได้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 ลงในตู้ข้างอ่ะ
Dominating.
ไม่ฟัง
บ่มีบ่มีอัน เอ ดับเบิลยู แต่ว่าปืนมีปืนอยู่
จับ เอ ดับเบิลยู อย่างเดียวก่อนเอาใน Airdrop ไม่มี
อยู่
นี่ว่าเลย
บ่เบิดแล้วคนนะ ตาย
อย่างยังวะ
ยาละวงสิบีบหัวตาย
วงก็อยู่ในมหาเนี่ย
เราบ่มีปืนสลิงเด้อันนี้บาเลตนี่นะ
เอาหาจะมาเอา เอาแล้ว
อยู่พี่ก็มีอยู่นอกข้างนอกก็มีโต
ไม่เชิงเหรอคือว่ามันไม่มีบ่
อืมมันชาร์จกันอยู่
ใช้บริเตอยู่ใช่
บ้านเขานั่น
เป็น ตาย
บ้านเขาอยู่นะ ตั้งกลุ่มเด้อ
Unstoppable.
ไปหนึ่งตายหนึ่ง
Rampage.
ใช่ใช่ เป็นนั่นนี่เป็นแนวใช่
ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ยังมีอยู่มีคนอยู่
Killing spree.
มันออกไปทางหลังบ่ เข้าไปหาแล้ว
เดี๋ยววะ
ตายแล้วนี่หมูยิงตายแล้ว ดีขึ้นดีขึ้น โดนอยู่ใช่บ่
อยู่ นอกวง
พบศัตรูแล้ว
นอกวงน่ะ
นั่นแหละ โอเค
Team Wipeout.
ฉะนั้นมันสิโดดลงมา
บาทเดียว
มันโดดลงมาแล้วมันโดดลงมาแล้ว
เดี๋ยวมันขึ้นบ้านก่อนมาเล่นในบ้านดีกว่า
ล็อกเสียชีวิต
อยู่ในหาดแล้ว
ขอของหน่อย
เห็นปะ
มันตายวงมันบ่ายเลย
โอ้พี่พี่พี่
ขอของหน่อย
อยู่นี่โอ้ยใช่ไหมฮะ
ไปตรงนั้น
โอเคโอเค
นี่บอลนับอะบอลนับเลย ลงมาบักลายนี่
Team Wipeout.
ปตีหนึ่ง
ถึงหัวบักลายนี่ ถึงบ้านถึงบ้านขึ้นบ้านนะขึ้นบ้านนะ สองตัวไหน
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
นี่นี่บ้านบ้านล่างน่ะก็มีบ้านเขียวก็มี
อืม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 
โคตรเจ็บเลย น้ำมัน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 พี่พี่มันแดงมันแดง
ไปตรงนั้น
มันจะไปเลยเรามัน
ขอของหน่อย
มันแดงบอกว่าอะไรเราบอกมันแดง
Killing spree.
อืมมันแดงเนี่ย
ขอของหน่อย
ไปตรงนั้น
เห็นว่ามันแดง
เห็นแล้วเห็นแล้วเอามา
อยู่เทิง
Team Wipeout.
โอ้ยซองคิวนี่อย่างไร
ขอของหน่อย
อยู่ทางราคานะ
บ่
แน่เจอสาย
เจอยอกแล้วก็
เจอสายชาร์จ
เจ